ทำไมยังไม่เห็น
ถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน วันนี้ krukate พาทุกคนมาเที่ยว ได้ยินเสียงชัดไหม krukate เสียงดังมากไม่ได้นะคะทุกคนเกรงใจโต๊ะข้างๆ อ่ะใครอยากมีชีวิตลันล้านะคะต้องมาดูเลยวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเที่ยวกันด้วยนะคะลองทายกันซิว่า krukate อยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้ <laughs> มาเที่ยวกันทุกคน หน่อยสักหน่อย มาทานอาหารกับ krukate กันนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะทุกคน นี่นี่ดูพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น ต้นพี่ต้น <laughs> ทำไมกล้องเป็นงี้ พี่ต้นกินอะไร
อืมนี่ไง
นำเสนอในเร็วกินอะไร โอ้โห
อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
น่าทานมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ โอ้ทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะ krukate กล้องมัน หลุด <laughs> ขาตั้งกล้องแป๊บนึงนะทุกคน โอเค มาดูวิวการพระอาทิตย์พระอาทิตย์เข้าก้อนเมฆไปแล้วนะคะพระอาทิตย์เข้าก้อนเมฆไปแล้วอะ นี่วิวสวยมากๆเลย มาเที่ยวกันทุกคน รอให้มีคนเข้ามาก่อนนะคะ ใครอยากรู้ถึงตัวเลขที่ใช้แล้วชีวิตลันล้านะคะเข้ามาดูกันนะคะได้เที่ยวด้วยได้เที่ยวกับ krukate นะคะแล้วก็ เออได้รู้เคล็ดลับดีๆความลับดีๆเกี่ยวกับตัวเลขกันด้วยนะคะวันนี้พระอาทิตย์เข้าก้อนเมฆไปแล้วนะคะตอนนี้อืม โอ้อะไรอะตัวอะไรอะไหนไหนเฮ้ยมันจะมืดแล้วว่าแป๊บเดียวเมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยอะ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลย
อืม
นี่นะคะโหวิวสวยมากๆเลยทุกคน มาเที่ยวกันมาเที่ยวกันนะคะ เห็นไหมสวยไหม โอ้โหวิวด้านนั้น อ๋อตรงที่มีไฟตรงนั้นนะคะเป็นทีร้านทีเมอร์เมดนะคะ อ่าเห็นไหมทุกคนตรงที่มีไฟไฟแสงแสง อ่าซูมได้ไหมคะเนี่ยอ่าซูมไม่ได้ นี่อันนี้ร้านที่เรานั่งกันอยู่นะคะ คน ทายซิว่าตอนนี้ krukate อยู่ที่ไหน บรรยากาศดีมากๆเลย โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากมีชีวิตลัลล้าแบบนี้นะคะมาพิมพ์บอกกันหน่อย ใครพิมพ์คอมเมนต์มานะขอให้มีชีวิตลัลล้านะคะทุกคน กินด้วยเที่ยวด้วยรวยด้วยเงินเข้าด้วยนะคะใครอยากมีชีวิตลัลล้าแบบนี้ เอ้าทำไมมันเป็นเงี้ย หรือว่ากล้องตัด เน็ตสัญญาณเน็ตชัดไหมเนี่ย อ่ะมาดูหน้า krukate กัน โอ้โห <laughs> วันนี้นะคะจะบอกทุกคนว่าอากาศร้อนมากนะคะ krukate มาเที่ยว วันนี้ krukate มาเที่ยวพัทยานะคะอากาศร้อนมากเลย แบตโทรศัพท์ก็จะหมด ทุกคนมาดูฉากนี้ฉากนี้ นี่โอ้โหฉากนี้สวยนะคะวิวนี้สวย เออวิวนี้สวย เดี๋ยวเถิบโต๊ะก่อนวิวนี้สวย นี่ต้องนั่งกันด้านนี้นะคะโอ้วิวนี้สวย อ่าเดี๋ยว ใครอยากมีชีวิตดันดานะคะใครอยากมีชีวิตดันดา สัญญาณเน็ตไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะคะวันนี้ทุกคน อ๋อด้านนี้หน้ามืดนะคะ มาด้านนี้ดีกว่า โอ้ด้านนี้สวย อ๋อด้านนี้ก็สวย <laughs> อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณต้นค่ะ เออด้านนี้แสงชัดเนาะ ใครอยากมีชีวิตอันลานะคะต้องใช้กลุ่มตัวเลขอะไร นะคะกลุ่มตัวเลขนี้นะครูเคสใช้อยู่นะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่ใช้มานี่ชีวิตกินเที่ยวอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> ชีวิตกินเที่ยวอย่างเดียวเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสิรินทิพย์นะคะ อ่าคุณสิรินทิพย์ถามว่าไปเที่ยวไหนคะตอนนี้นะคะอ่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้คุณสิรินทิพย์ดูนะคะสวยมากๆเลยวิวสวยมากๆเลย ดูสิคุณสิรินทิพย์นี่ ดูวิวดูวิวเรามาดูวิวกันก่อนนะคะ ดูวิวกันก่อน สวยไหม อ่า วิวสวยมากๆเลย สวัสดีค่ะคุณพี่เสือ วิวสวยมากเลยเนาะ อ่ะทุกคนก่อนที่มันจะมืดนะคะเดี๋ยวแสงมันจะหมด เออใครอยากรู้นะคะว่ากลุ่มตัวเลขที่ทำให้เรามีชีวิตดั่นล้านะคะชีวิตดั่นล้าก็คือชีวิตที่ชอบกินชอบเที่ยวสุขสบายมีความสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อน ฉันจะเที่ยวอย่างเดียวฉันไม่สนใจใครนะคะเออใครมารู้ใครมาดูวันนี้นะคะความลับนี้คือแบบว่า จะทำให้ชีวิตเรานะคะ เปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะคะถ้าทุกคนรู้จักการใช้กลุ่มตัวเลขนี้นะคะที่จะใช้เบอร์โทรของเรานะคะเราควรจะมีกลุ่มตัวเลขนี้นะคะเมื่อกี้ครูเคทก็ได้โพสต์บอกไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะนั่นก็คือตัวเลข หกหกในเบอร์โทรนะคะทุกคนตัวเลขหกหกในเบอร์โทรนะคะ ตัวเลขนี้นะคะหกหกในเบอร์โทรครูเคทใช้อยู่นะคะครูเคทตั้งแต่ใช้มานี่ชีวิต ทำให้เราแบบว่าชอบเที่ยวนะคะจากคนที่แบบ เออเมื่อก่อนมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันไม่ได้เที่ยวเลยไม่ได้ไปไหนเลยทำแต่งานนะคะพอพอเราได้มาทดสอบในการใช้กลุ่มตัวเลขนี้อ่ะมันไม่น่าเชื่อนะคะชีวิตเราเหมือนมันเรียกร้องการไปเที่ยวอยากท่องเที่ยวอยากไปพักผ่อนตลอดเวลานะคะแต่มันไม่ใช่ว่าเออเรา ไม่ใช่ว่าเราไปเที่ยว ไปเที่ยวอย่างเดียวแล้วจะเอาเงินที่ไหนเที่ยวแบบนี้นะคะทุกคนตัวเลขนี้นะคะหกหกมันดึงดูดเงินให้เราได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เอ่อ เอ่อ เรียนรู้ถึงตัวเลขเบอร์มงคลหรือว่ามาติดตามครูเคทนะคะครูเคทจะพูดเสมอนะคะว่าเลขหกคือเลขเงินนะคะเลขหกคือเลขเงินจะทำให้เรานะคะได้เที่ยวแล้วได้เงินด้วยนะคะเดี๋ยวพลังตัวเลขนี้นะคะก็จะดึงดูดเงินมาให้เราเองนะคะได้เที่ยวด้วยได้เงินด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้เที่ยวอย่างเดียวแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเที่ยวนะคะของตัวเลขนี้นะคะมันคู่กันนะคะ มันมันมาคู่กันคือ เที่ยวด้วยได้เงินด้วยนะคะกลุ่มตัวเลขนี้หกหกนะคะเที่ยวด้วยได้เงินด้วยเออบางบางกลุ่มตัวเลขนะคะจะเป็นกลุ่มตัวเลขที่แบบว่าให้เราใช้เงินอย่างเดียวใช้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 อย่างนี้นะคะแต่อันนี้นะคะเที่ยวด้วยได้เงินด้วยรวยด้วยนะคะโอ้สุดยอดตัวเลขจริงๆเลยนะคะอ่ะครูเคทก็พูดมานานแล้วทุกคนโอ้โหได้ยินกันไหมเนี่ยไมค์มันตก <laughs> ทุกคนไมค์ตกได้ยินไหมอ่ะ
ยิน
ต้องพูดใหม่ไหม
เกิดขึ้นอยู่
เออนี่ไงคุณสิรินทิพย์ได้ยินนะคะเลขหกหกต้องอยู่ตรงไหนของเบอร์คะต้องติดกันไหมคะใช่ค่ะคุณสิรินทิพย์เลขหกหกต้องติดกันนะคะหกหกติดกันสองตัวแยกจากกันไม่ได้นะคะ อ่าหกหกติดกันนะคะตำแหน่งที่ดีที่สุด ตำแหน่งที่ที่ดีที่สุดนะคะ อ่า เบอร์โทรของเรามีเจ็ดตัวเจ็ดตัวนะคะทุกคนอ่ะครูเคทสอนทุกคนเลยอันนี้ทุกคนเหมือนอยู่ในคอร์สเลยนะเนี่ย เบอร์โทรของเรามีเจ็ดตัวไอ้ศูนย์แปดถ้าถ้าศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แปดสองแบบเนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยเราไม่ต้องดูเราดูแค่เจ็ดตัวเจ็ดตัวนะคะจะ บ่งบอกการเป็นตัวตนของเราได้ดีที่สุดเลยตำแหน่งนะคะสองตัวหน้านะคะดีที่สุดแล้วก็สองตัวท้ายนะคะดีที่สุดเลยที่จะดึงดูด ให้เราได้ไปเที่ยวนะคะได้ไปพักผ่อนมีชีวิตหลั่นล้าใช้ชีวิตด้วยความสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนฉันจะเที่ยวอย่างเดียวฉันไม่สนใจใครนะคะอย่าลืมนะคะเจ็ดตัวตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่ง อย่างเช่นหกหกสองสาม ห้า สี่ห้าแบบนี้เห็นไหมคะหกหกขึ้นหน้าหรือว่าอ่า สองสามหก สี่สี่หกหกแบบเนี้ยปิดท้ายด้วยหกหกแบบนี้นะคะมันจะทำให้เอ่อเรานะคะเกิด แบบเหมือนกับประมาณว่ามันเหมือนช่วยดึงดูดนะคะให้ชีวิตเราอยากจะไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะแต่ ตำแหน่งกลางนะคะก็ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดเราหาตำแหน่งเปิดเปิดปิดไม่ได้นะคะตำแหน่งเปิด อ่าเจ็ดตัวอย่างนี้ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งเนี้ยไม่ได้ก็ใช้ตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะส่งผล ให้เราดึงดูดชีวิตหลั่นล้าได้ดีที่สุดก็อย่างที่ครูเคทบอกก็คือตำแหน่ง เปิดกับตำแหน่งปิดนะคะจะดีที่สุดเลย อย่างตัวครูเคสเองนะคะก็ใช้หกหก เป็นตัวกลาง <laughs> เป็นตัวกลาง ทั้งเบอร์นะคะเจ็ดเจ็ดหลักตำแหน่งหกหกของครูเคสอยู่ตรงนี้นะคะหกหก หกหกหก อ่ะตำแหน่งครูเคสอยู่ตรงนี้หกหกห้าอ่ะใช่ตำแหน่งครูเคสอยู่ตรงนี้อ่ะเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวตำแหน่งหกหกของครูเคสอยู่ตรงนี้นะคะ เออถ้าตำแหน่งเปิดหรือปิดนี่สงสัยครูเคสจะเที่ยวหนักกว่านี้นะคะทุกคน <laughs> อ่าขอบคุณ คุณสิรินทิพย์นะคะครูเคสสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ อ่าตอนนี้นะคะที่ร้านที่ครูเคสมานั่งก็ลูกค้าเข้ามากันเยอะมากๆทุกคน มาดูวิวกันมาดูวิวกัน นี่ทุกคน ดูวิวกันดีกว่าเนาะโหดูร้าน สวยนะคะ อย่าลืมนะคะกลุ่มตัวเลขหกหกจะทำให้เราได้ไปเที่ยวนะคะเที่ยวด้วยได้เงินด้วยนะคะชีวิตของเรานะคะจะต้องเติมพลัง ให้ชีวิตเรามีความสุขผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเรามีความสุขเรารู้สึกผ่อนคลายนะคะมันจะ ทำให้จิตของเราเติมเต็มมีความสุขเราก็จะดึงดูดเงินเข้ามาได้ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนะคะแต่ละตัวเลขมีความหมายไม่เหมือนกันเราจะใช้กลุ่มตัวเลขหรือพลังตัวเลขมาช่วยเราในด้านไหนแต่ละคนมีความต้องการในชีวิตไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนมีความต้องการในชีวิตไม่เหมือนกันเดี๋ยวครูเคสถือไว้ดีกว่าทุกคนไม่ได้ยินนะคะเออเอาใหม่นะคะแต่ละคนมีความต้องการในชีวิตไม่เหมือนกัน <coughs> นะคะอย่างครูเคสชอบเที่ยวนะคะครูเคสก็ต้องใช้กลุ่มตัวเลขแบบนี้นะคะหกหกอ่ะชอบหลั่นล้าหกหกแบบนี้นะคะชีวิตครูเคสไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะคะชีวิตหลั่นล้านะคะใครทุกข์ใครเครียดมากๆเนี่ย โอ้ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพูดใหม่อ่ะใครทุกข์ใครเครียดมากๆเนี่ยหกหกนะคะหลั่นล้าไปเลยหัวเราะขำกิ้งนะคะมันจะทำให้เรามีอารมณ์สุนทรีมีความสุขตลอดเวลาขำกิ้งตลกนะคะไม่ทุกข์ไม่ร้อนแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มสี่เก้ามันจะทำให้เราดึงดูดทริปท่องเที่ยวนะคะความหมายมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะเออถ้าเราแบบว่าอย่างที่ครูเคสสอนไปถ้าเลขสี่เก้าจะทำให้เราแบบว่าดึงดูดทริปท่องเที่ยวได้เดินทางบ่อยได้ไปต่างประเทศได้ไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสี่เก้านะคะแต่ถ้าเเราอยากมีชีวิตลันล้าไม่ทุกข์ไม่ร้อนฉันไม่สนใจใครฉันจะเที่ยวอย่างเดียวฉันจะกินอย่างเดียวนะคะอย่างวันนี้เราก็มากินกันนะคะ <laughs> แล้วก็มากินนะคะมากินเอ่อทานชอบกินนะคะทุกคนก็ระวังเรื่องอ้วนนะคะเพราะหกหกจะทำให้เราแบบว่าอยากกินอยากเที่ยวแบบนี้เออแล้วก็จะสนใจแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวอย่างเดียว <laughs> เรากินเยอะเราก็จะอ้วนนะคะก็ถ้าใครใช้เลขหกหกเนี่ยระวังเรื่องอ้วนนะคะ อ่ะ อันนี้พี่ต้นนะคะครูเคสก็มากับแฟนครูเคสนะคะชื่อพี่ต้นนะคะพี่ต้น พี่ต้นทานอะไรคะพี่ต้น <laughs> พี่ต้นไม่กินเลยพี่ต้นกินไม่ลงเลยพี่ต้น อ่า อ๋อตอนนี้แสงกำลังสวย เอาเมื่อกี้ครูเคสจะถ่ายพระอาทิตย์เออ ลืมใหม่ละเมื่อกี้ครูเคสจะถ่ายพระอาทิตย์ตกให้ทุกคนดูนะถ่ายไม่ทันมันเข้าก้อนเมฆไปแล้วอะ เนี่ยทุกคนดูนะมันมืดแล้วอะ มันมืด แล้ว เนี่ย เห็นไหมพระอาทิตย์เข้าก้อนเมฆไปแล้วมันมืดแล้วนะคะอ่ะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูอ่ะตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งโต๊ะนะคะโอ้โหวิวสวยมากๆเลย นี่ทุกคน อ่ะตอนนี้เราก็โอ้โหอันนี้วิวสวยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่พัทยานะคะทุกคน ครูเคสก็มาเที่ยวด้วยแล้วก็พาทุกคนมาดูวิวบรรยากาศดีๆ ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูเคสจะไปเกาะช้างนะคะทุกคนมีใครอยากไปเที่ยวเกาะช้างไหมไปกับครูเคสไหม นะคะเดี๋ยวครูเคสพาทุกคนไปเที่ยวนะคะชีวิตเราต้องพักผ่อนนะคะถ้าตอนนี้เรายังไม่สะดวกเที่ยวนะคะเราก็ดูวิวสวยๆประทับประทาบไปก่อนได้นะคะแล้วก็ใช้ตัวเลขนะคะเป็นตัวช่วยนะคะเออเราต้องใช้พลังของตัวเลขช่วยเราชีวิตของเราจะเหนื่อยคนเดียวไปทำไมนะคะ มีตัวเลข ดีๆมาช่วย ก็ทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นได้นะคะเดี๋ยวครูเคสจะสอนเพิ่มเติมให้กับทุกคนนะ อีกสักนิดหนึ่งอ่าทุกคนมาดูวิวกัน ที่เห็นแสงออกมาตรงนั้นนะคะจะเป็นร้านทีเมอร์เมด ร้านนั้นครูเคสก็ชอบนะวิวสวยมากเลย อ่าส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นร้านที่ครูเคสนั่ง นี่ วันนี้ครูเคสมาเที่ยว อ่ะเดี๋ยวครูเคสกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก่อนจะจากกัน อ๋อก่อนจะจากกัน <laughs> มาคุยกันต่อก่อนจะจากกันนะคะทุกคนก็ อ่าคุณต้นบอกว่าวิวดีมากๆก็ที่ครูเคสบอกว่าทุกวันอังคารนะคะครูเคสจะจัดรายการถามมาต่อไปเรื่องเบอร์โทรนะคะใครอยากรู้เกี่ยวกับเบอร์โทรนะคะอยากรู้ความหมายของเบอร์ของเราครูเคสเปิดโอกาสให้ทุกคนถามทุกวันอังคารนะคะเมื่อคืนนี้ไลฟ์สด Facebook เหมือน Facebook ล่มนะคะแถวบ้านครูเคสเข้าเฟซไม่ได้เลยนะคะหมุนติ้วเลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวครูเคสจะมา ให้ทุกคนเปิดโอกาสทุกคนถามถึงเรื่องตัวเลขนะคะอยากรู้ว่าตัวเลขนี้ความหมายนี้ เบอร์โทรของเรามีความหมายว่าอย่างไรนะคะก็มาถามได้นะคะพรุ่งนี้สองทุ่มนะคะเดี๋ยวครูเคสจะมาตอบให้ เออแล้วก็ อะไรอีกครูเคสจะบอกอะไรอีก <laughs> เออวันนี้วันนี้ครูเคสโดดนะครูเคสไม่ได้ไปช่วยอาจารย์บัณฑิตนะคะแอบมาเที่ยวนะคะทุกคน เอออาจารย์บัณฑิตโทรตามให้ไป ให้ไปให้ไปไลฟ์สด วันนี้ครูเคสไม่ได้ไปแอบมาเที่ยว อืม แล้วอย่าลืมนะคะใครที่สนใจในเรื่องตัวเลขนะคะตัวเลขกับเบอร์โทรพลังตัวเลขกับเบอร์โทรนะคะตอนนี้ครูเคสได้เปิดคอร์สสอน ครูเคสสอนดูเบอร์มงคลนะคะตอนนี้มีอยู่สองคอร์สนะคะคอร์สที่หนึ่งคือคอร์สดูเบอร์มงคลขั้นพื้นฐานเอ่ออันนี้ครูเคสสอนแบบ แบบพื้นฐานเลยนะคะทุกคนจะรู้ความหมายของตัวเลข แล้วก็ดูเลขคู่นะคะแล้วก็ความหมายเลขเจ็ดตัวเลขดูแบบเจ็ดหลักแล้วก็สิบหลักนะคะดูเบอร์มงคลแบบเบื้องต้นนะคะทุกคนสามารถไปใช้ประกอบกับ ชีวิตของเรานะคะ เราสามารถดำเนินชีวิตใช้ตัวเลขนำทางในชีวิตแล้วก็ใช้ในเรื่อง เวลาเราเลือกซื้อเบอร์เราสามารถเลือกเลือกซื้อได้ด้วยตัวเองนะคะเราสามารถดูได้เบื้องต้นหรือว่าเรา ช่วยในเพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของเราในการดูเบอร์เปลี่ยนเบอร์ให้แบบนี้ได้นะคะเอ่อใช้ตัวเลขนะคะนำทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเลขที่ทะเบียนรถแบบนี้เราก็สามารถดูได้เบื้องต้นนะคะคอร์สนี้อยู่ที่ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะตอนนี้ครูเคสให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่วนคอร์สที่สองนะคะจะเป็นคอร์สครูเคสสอนดูเบอร์มงคลนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการไปขายนะคะเอ่อวิเคราะห์วิเคราะห์ได้เจ็ดหลักสิบหลักนะคะแล้วก็ ดูเบอร์แบบเพื่อที่จะไปขายนะคะไปประกอบอาชีพเป็นธุรกิจเสริมแต่ครูเคสเชื่อว่าถ้าทุกคนดูเป็นทุกคนต้องไปทำเป็นอาชีพหลักแน่นอนนะคะเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเราสุขสบายเราได้เงินด้วยเราได้ช่วยคนด้วยนะคะมันเหมือนกับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดเราไปเลยนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูเคสอยากจะเอามานำเสนอมาบอกให้กับทุกคนนะคะราคาคอร์สอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะคะครูเคสลดให้ตอนนี้นะคะเหลือ หกพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาท หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกเก้าเก้าเก้า นะคะและพิเศษสุดเลยนะครูเคสแถมกระเป๋าสตางค์ทาคาร่ามูลค่า หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้ด้วยนะคะ ทุกคนรีบมาลงเรียนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าครูเคสจะขึ้นราคาเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่มันเป็นวิชาชีพอะทุกคนมันไม่ใช่แบบว่าครูเคสมาบอกบอกบอกทุกคนให้รู้เรื่องตัวเลขแล้วก็รู้แล้วก็ไปใช้อะไรไม่ได้นะคะ ทุกคนคือทุกคนได้ได้ใช้ในชีวิตได้ใช้ในชีวิตนะคะ ส่วนคอร์สที่สองเนี่ยทุกคนสามารถไปสร้างเป็นอาชีพได้เลยใช่ไหมคะพี่ต้นเออวันนี้พี่ต้นก็พูดบอกว่าเคส มันถูกมากเลยนะ หกพันเก้าร้อย เนี่ยมันต้องเป็นหมื่นนะคะ พี่ต้นยังแบบว่าตกใจเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สอนให้ทุกคนแค่ดูเบอร์นะคะ เราสอนให้ขายด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไป ไปไปไปเรียนที่อื่นเนี่ย เราจะได้แค่ รู้เรื่องตัวเลข เราแค่ได้แค่นั้นจริงๆครูเคสเคยไปเรียนนะคะ เราได้รู้เรื่องแค่ตัวเลขแล้วเราเราไม่ได้รู้ลึกด้วย เราเรียนมาแล้วยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ เขาบอกว่า สมมติเลขหนึ่งพระอาทิตย์ แล้วพระอาทิตย์ทำใครเป็นคนบอกว่าว่าเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์ แล้วทำไมต้องเป็นพระอาทิตย์ คือเราออกมาเรายังงงๆอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้เรื่องตัวเลขแบบเจาะลึกแบบ พลังตัวเลขกับเบอร์โทรหรือต้องการไปขายครูเคสแนะนำเป็น ครูเคสสอนดูเบอร์มงคลคอร์สที่สองนะคะ ทุกคนจะรู้จริงรู้ลึกแล้วเวลาไปคุยกับใครเนี่ย เราจะได้แบบว่าอ๋อเข้าใจ แล้วเราจะไม่แบบงงๆแล้วเวลาไปขายเราก็งงๆ เราเวลาเราพูดเราก็ยังรู้สึกงงๆใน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 สิ่งที่เราเอ่อเรื่องตัวเลขเรายังงงๆเลยแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้รู้จริงรู้ลึกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการเรียนเรียนเรื่องตัวเลขกับครูเคสเนี่ยครูเคสคอย support ทุกคนให้ด้วยนะคะ อย่างที่พี่ต้นบอกวันนี้เมื่อตอนบ่ายพี่ต้นก็ยังบอกเลยว่าโหมาเรียนกับเคสเนี่ยมาเรียนกับเคสนี่คือแบบ เหมือน ยังไงนะที่พี่ต้นบอกเออได้ connection ไปเลยนะคะ ได้แบบ connection แบบว่า มีครูเคสคอยดูแลคอยบอก แล้วก็ได้ทีมงานที่เก่งทางด้านเบอร์มงคลคอยดูคอย support ให้ทุกคนมาคอยถามได้ตลอดเวลา อย่างตอนครูเคสเรียนรู้เรื่องเบอร์มงคลใหม่ๆเนี่ยอย่างที่อย่างที่ครูเคสบอกทุกคนอะ ไม่รู้จะไปถามใครอะอย่างเวลามีคนมาถามอะไรเราอย่างเงี้ย ตัวเลขอะ ใช่ไหมเราตอบบางทีเรา เรารู้ความหมายแต่เราก็ยังงงๆหรือราคาเบอร์นะคะ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนแบบว่า เรียน หกพันเก้าร้อย เนี่ย แล้วทุกคนไปขายเบอร์ได้เป็นหมื่นอะ เบอร์หลักร้อยแต่ทุกคนไปขายได้เป็นหมื่นอะคือ
เบอร์เดียวคุ้มแล้ว
มันเบอร์เดียวก็คุ้มแล้วนะในสิ่งที่ครูเคสสอนอะเบอร์เดียวก็คุ้มแล้วนะแล้วทุกคนจะกลับมาขอบคุณตัวเองที่มาเรียนกับครูเคสเลยนะคะถ้าใครที่สนใจเรื่องพลังตัวเลขเรื่องเบอร์โทรเรื่องเบอร์มงคลนะคะครูเคสแนะนำเลย อย่างตัวครูเคสเองเนี่ย เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอินกับเรื่องตัวเลขนะคะ แต่ครูเคส คือเราอ่ะจะ บอกทุกคนตรงๆว่าเรา ไม่อินกับคำว่าหมอดูนะคะเรา เราไม่ใช่เราไม่ได้เป็นหมอดูฉันเป็นคนขายเบอร์นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนทุกครูเคสอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะว่าเราทุกคนคือนักธุรกิจ เราเป็นคนขายเบอร์นะคะเราเป็นคนขายเบอร์เรา ทำอาชีพขายเบอร์โทรแบบนี้นะคะเราไม่ได้เป็นหมอดูเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเป็นหมอดูเราก็ไม่ต้องเป็นนะคะเราขายเบอร์นะคะเหมือนเราขายทะเบียนรถแบบนี้นะคะเออเหมือนเราขายทะเบียนรถขายอะไรอ่ะพี่ต้นขายอะไรอีก มันไม่มันไม่จำเราไม่ต้องไปให้คำนิยามตัวเราเองเราให้คำนิยามตัวเราแบบที่เราต้องการจะดีกว่านะคะอย่างอย่างของครูเคสเมื่อก่อนไม่อินไม่ไม่อินกับตัวเลขเพราะอะไรเพราะเพราะเวลาคนมาให้เราดูเฮ้ยฉันไม่ใช่หมอดูนะฉันเป็นคนขายเบอร์ฉันไม่ดูให้ใครทั้งนั้นแบบนี้นะคะเออน้องแพรวครูเคสสอนละเอียดมากๆค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ เราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นหมอดูเราก็ไม่ต้องเป็นนะคะเราเป็นคนขายนะคะอย่างน้องแพรวเองเนี่ย เขาอายุยี่สิบสามปีแต่เขาสามารถขายเบอร์ได้หลักหมื่นนะคะคุณอลิสาคุ้มเนตรเนี่ยเขาอายุแค่ยี่สิบสามปีเองถามว่าเขาเป็นหมอดูไหมเขาก็ไม่ได้เป็นนะคะเขาเป็นคนขายเบอร์นะคะแค่เรามีเบอร์ดีๆรู้เทคนิครู้ว่าจับเบอร์มาแล้วเราควรไปขายให้ใคร จับกลุ่มลูกค้าแบบไหนแล้วก็ เบอร์โทรนะคะถ้าเบอร์ดีนะคะครูเคสบอกเลยว่าเบอร์มงคลนะคะคนไทยรู้จักหมดแล้วมันไม่เหมือนยุคต้นๆแบบครูเคสที่เอาเบอร์มามามา มาพิมพ์แปะที่ที่กระดานแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเลขศาสตร์เมื่อก่อนเรียกกันว่าเลขศาสตร์เนาะ เอามาแปะที่กระดานแล้วบอกว่าเลขศาสตร์เขาก็ยังงงว่าอะไรคือเลขศาสตร์เธอขายเลขอะไรของเธอนะคะมันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วยุคนี้คือเขารู้จักเบอร์มงคลกันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันง่ายไปหมดแล้วนะคะทุกคนมันอยู่ที่ว่าเราจะหาเบอร์ได้จากที่ไหนแล้วเอามาขาย เราจะทำราคาได้ยังไงนะคะ อืม ใช่ค่ะเข้ามาเรียนคอร์สครูเคสช่วยเพิ่มเทคนิคการขายเบอร์มงคล ได้มากขึ้นค่ะใช่แล้วนะคะทุกคนอย่างน้องแพรวอายุยี่สิบสามปีนะคะขายเบอร์ได้เป็นหมื่นนะคะขายเบอร์เป็นหมื่นได้อะเออนะคะเขาไม่ได้เป็นหมอดูครูเคสถามว่าอย่างน้องแพรวอายุยี่สิบสามปีอะ ถ้าไปไปบอกใครต่อใครว่าเขาเป็นหมอดูอะแล้วใครจะเชื่อเขานะคะเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหมอดูเลยเราเป็นคนขายฉันมีเบอร์โทรที่จะขายเหมือนเราขาย ของขายซิมแบบนี้นะคะฉันขายซิมฉันทำอาชีพนี้ฉันมี ฉันฉันมีเบอร์ขายแบบนี้นะคะ เขาลูกค้าเขารู้จักอยู่แล้วเขาก็มาซื้อได้เลยบางทีเขาไม่ได้มาให้เราดูอะไรเยอะแยะนะคะเขาชอบเขาก็ซื้อเลย อืม คุ้มค่าเกินราคามากค่ะ จากคนไม่รู้เรื่องก็มั่นใจในการตอบเรื่องเบอร์มากขึ้น เออนะคะ ใช่ทุกคนฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะไลฟ์นี้ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะทุกคน <laughs> อ่ะก็ ทุกคนวันนี้ครูเคทฝากแค่นี้นะคะ และพรุ่งนี้ใครอยากให้ครูเคทดูเบอร์ให้ก็สองทุ่มนะคะ เมื่อคืนนี้ครูเคทเน็ตไม่ได้เลยที่บ้านนะคะ Facebook น่าจะมีปัญหา อ่ะครูเคทมาใกล้ๆหน่อย นะพรุ่งนี้นะคะสองทุ่ม อ่าคุณบิตคอยอะไรวะมาแล้วนะคะ อ่าขอบคุณน้องแพลวค่ะ นั่นแหละทุกคนก็สนใจรีบมาลงเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าครูเคทจะขึ้นเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ เพราะว่ามันเป็นวิชาชีพเฉพาะนะคะ มันเป็นวิชาชีพเฉพาะทาง ราคามันต้องหลักหมื่น นะคะ โอเค ก็ตอนนี้ครูเคทเปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะ ได้จับต้องได้ในราคานี้ ถ้าสนใจก็รีบมาลงเรียนกัน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่พี่ต้นบอก ทุกคนจะได้ connection ได้ ได้มีครูเคทเป็นที่ปรึกษานะคะ อย่างที่ครูเคทได้พูดไปเมื่อกี้ก็คือเมื่อก่อนครูเคทนะคะ เบอร์ซื้อมาแทนที่ครูเคทจะขายได้หลักหมื่นครูเคทไปขายเจ็ดร้อยแบบเนี้ยครูเคทไม่มีใครให้ถามอะนึกออกไหมคะ เออแต่ถ้าทุกคนมีครูเคทให้คอยถาม ถ้าสมมุติว่าเบอร์มันได้ราคา จากราคาหลักร้อยทุกคนสามารถขายได้หลักพันหลักหมื่น นะคะ มันทำให้คือมันคุ้มราคาคอร์สมากๆนะคะ โอเคทุกคนก็วันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวครูเคท ทานอาหารก่อนนะคะ ก็วันนี้แค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย